ครับสวัสดีครับ เช้าวันนี้นะครับเรามาพาทุกท่านนะครับมา ติดตามเจ้าบุญช่วยนะครับ สิบห้า พฤษภาคม ครบกำหนด อายุ สี่ เดือนนะครับ บุญช่วยของเรานะครับเกิดวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ มาถึงเช้าวันนี้ก็ อายุ สี่ เดือนแล้วนะครับ เจ้าบุญช่วย กำลังจะกินหญ้านะครับ แต่ว่า แม่มาแย่งนะครับ ก็เลยมาเดินเล่นนะครับ ให้ เราได้ถ่ายรูปนะครับ เป็นวัวเพศผู้นะครับ ผสมเทียมพ่อริโก้ นะครับ ที อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด บุญนี้บุญช่วยเราสี่เดือนแล้วนะครับ ความสูงก็ใช้ได้นะครับ สูงยาวเขาดี ผิดแต่สีนะครับ ไม่ค่อยโดนใจวัยรุ่นเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกจากคอกบ่อยนะครับ อยู่ในคอกนะครับ จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ชาวนาทำนา ก็ต้องปลูกหญ้าไว้นะครับ ให้ วัววัวทั้งหลายได้กินนะครับ วันนี้ก็มีหญ้าเนเปียนะครับที่ปลูกไว้ นะครับ เอามาให้บุญช่วยของเรา กับแม่แม่พี่พี่ป้าป้าได้กินกันนะครับ ค่อนข้างจะเชื่องนะครับ และก็ซน สำหรับบุญช่วยของเรา คาดว่าสีก็คงจะประมาณนี้แหละครับ ไม่ไม่น่าจะเปลี่ยนไปมากแล้วแหละนะครับ อยากได้สีแดงก็คงจะไม่ ค่อยสมใจเท่าไหร่นะครับ สีอะไรก็ได้ครับ ขอให้ โตเร็วๆแล้วกันเนาะบุญช่วยเนาะสี่เดือนแล้วนะครับ ชอบให้คนเกาให้นะครับ ช่วงนี้โรงเรียนเปิดนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลา ได้อยู่กับบุญช่วยเท่าไหร่นะครับ เจอกันตอนเช้าและก็ตอนเย็นนะครับ พี่บุญช่วยนะครับ ผ่านมาแล้วสี่เดือน เดินหาเจ้าของนะครับ ให้เกาให้ตลอดตัวนี้ ก็เป็นหญ้าเนเปียนะครับยัง ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ อีกประมาณ เกือบเดือนน่าจะได้เกี่ยวนะครับ เอาไว้ให้ บุญช่วยแล้วก็ แม่แม่พี่พี่ป้าป้าได้กินกันนะครับบุญช่วยครับ ไหนทักทายหน่อยสิครับสี่เดือนแล้ว เป็นไงบ้างครับสุขภาพ ว้าวโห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 จะกระโดด ขี่เจ้าของครับไปตัวนี้ ไว้เจอกันใหม่นะบุญช่วยอีกเดือนหนึ่งนะครับ เติบโตแข็งแรงนะครับโตเร็วๆ กินเก่งๆเลี้ยงง่ายๆโอเควันนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ